ในส่วนของพลังงาน ionization energy นะครับ เดี๋ยวทบทวนอีกนิดนึงก็คือว่าเราจะพูดถึงพลังงานที่ขั้นต่ำที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมในสถานะแก๊สนะเมื่อวานนี้เราพูดถึงตัวนี้นะครับนะโดยที่เอาพลังงานเข้าไปทำให้อิเล็กตรอนหลุด โดยที่พลังงาน ionization energy มันจะแสดงถึงจำนวนของอิเล็กตรอนด้วยในธาตุนั้นๆนะครับในธาตุนั้นๆ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะบอกได้ว่าธาตุนั้นเนี่ยอยู่หมู่อะไร ดูจากพลังงานได้นะซึ่งครูพูดครั้งที่แล้วเนี่ยกลุ่มพลังงานของคาร์บอนนะครับคาร์บอนเนี่ยจัดอิเล็กตรอนได้สองกับสี่นะฉะนั้นเวลาจัดอิเล็กตรอนได้สองกับสี่เนี่ยมันก็จะเป็นนะครับชั้นพลังงานนะชั้นที่หนึ่งอันนี้นิวเคลียสนะชั้นที่หนึ่งนะครับมีสองอ่าแล้วก็ชั้นที่สองนะครับมีสี่ตัวอย่างเงี้ยในความหมายนะอันนี้มีสองตัวนะครับสองตัวนี้แล้วก็มีสี่ตัวอยู่ด้านนอกนะครับฉะนั้นในพลังงานสี่ตัวนี้นะก็คือ ไอ อี หนึ่ง ไอ อี สอง ไอ อี สาม ไอ อี สี่ มันจะเท่าๆกันเพราะมันอยู่ชั้นเดียวกันข้างนอกเห็นไหมครับมันจะไล่ๆกันไม่ต่างเกินสามเท่าแต่ละช่วงนะพันไปถึง สองพัน เนี่ยต่างสองเท่าสองถึงสี่ก็สองเท่าสี่ถึงหกก็ประมาณไม่เกินไม่เกินสองเท่าประมาณนะครับอันนี้คือกลุ่มพลังงานอยู่ด้วยกันชั้นนอกเนี้ยแต่พอมันเปลี่ยนชั้นเข้าไปด้านในเมื่อไหร่พลังงานจะกระโดดขึ้นไปเกินประมาณสามเท่าสี่เท่านะฮะหก สามสิบแปดอ่าเอาห้า สามสิบหก สามหกนะประมาณหกเท่าเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าธาตุเนี้ยอยู่หมู่หมู่สี่นะครับเราดูจากพลังงานที่ต่ำสุดซึ่งครูพูดครั้งที่แล้วไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะเวลาตารางเขาออกข้อสอบเขาจะพูดอย่างนี้นะครับดูดูพวกนี้ก็ได้อ่ะเขามีการเรียงพลังงานมาให้แล้วเห็นไหมฮะอ่าดูของไนโตรเจนก็ได้นะไนโตรเจนไนโตรเจนนะครับสังเกตพลังงานที่ครูไฮไลท์สีเขียวเห็นไหมค่า ไอ อี หนึ่งถึง ไอ อี ห้าเป็นไงครับไม่ต่างกันเนี่ยอย่างเงี้ย หนึ่งจุดสี่ กับ สองจุดแปด ประมาณสองเท่า สองจุดแปด กับ สี่จุดห้า ต่างกันเท่าไหร่ครับสองเท่าคูณสองเข้าไปก็รู้แล้วนะประมาณห้าก็ไม่เกินสองเท่าอีกแล้วนะครับ สี่จุดห้า ถึงเจ็ด ก็ไม่เกินแต่เมื่อใดเราสังเกตเห็นพลังงานมันแตกต่างเกินสองถึงสามเท่าเนี่ยเงี้ยเก้ากับห้าสิบสามเนี่ยต่างกันเกินครับเราสามารถนะจะรู้เลยว่านี่ไงแสดงว่าช่วงนี้มีความแตกต่างของชั้นพลังงานนักเรียนก็จะรู้ว่านับอิเล็กตรอนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าอยู่หมู่ห้าเนี่ยเรารู้แล้วโอเคไหมครับข้อสอบของครูก็จะมีพลังงานมาให้อย่างนี้แหละเรียงเรียงเรียงมานักเรียนต้องไล่ดูว่ามันต่างกันเยอะไหมเพื่อจะดูช่วงความแตกต่างของชั้นพลังงานแล้วตอบให้ได้ว่าธาตุนั้นอยู่หมู่อะไรโอเคนะครับหรือเราไปดูธาตุตัวอื่นบ้างอย่างเช่นโซเดียมอ่ะโซเดียมโซเดียมนะครับในกลุ่มของโซเดียมเองนะเราไล่ดูนะเห็นป่ะ อันแรก ศูนย์จุดสี่ ต่อไป สี่จุดห้า นะครับ ประมาณ เก้า เท่า เก้าห้าสี่ห้า นะ ตรงนี้ต่างกันเกิน เก้า เท่าเห็นไหมฮะ เนี่ยต่างกันมากเลยเนี่ยเราขีดได้เลย ตัวแรกต่างกับตัวหลัง แสดงว่าตัวหลังเนี่ย ตัวที่สองเห็นไหมครับ สี่จุดห้า หกจุดเก้า ไม่ต่างกันมาก นะ แต่ละช่วงของมันเนี่ยนะรอยต่อเนี่ยไม่ต่างเกิน สาม เท่า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมฮะ แต่พอมาเจอตัวที่เก้าไหมครับนี่ ต่างกันมากเกินแล้ว เราดูจากตัวนี้ นะของโซเดียมอยู่นะ สอง ยี่สิบแปดจุดเก้า ประมาณ ยี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ต่างกันเกินประมาณ สี่ เท่าเลยนะ นะครับ สี่ถึงห้า เท่าด้วย อย่างเงี้ย เราจะขีดไว้ได้เลยครับ แล้วลองนับดู แสดงว่าธาตุนี้อยู่หมู่ หมู่หนึ่ง พออิเล็กตรอนตัวแรกมีตัวเดียวที่อยู่ชั้นนอกสุด ส่วนข้างในตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวเนี้ย แปด ตัวในก็เป็นชั้นถัดไป แล้วก็ตัวที่อยู่ติดกับนิวเคลียส จะมีพลังงานสูงมาก นะครับ อันนี้คือติดนิวเคลียสเลยนะ สีเหลืองๆเนี่ย ชั้นพลังงานที่หนึ่ง โอเคครับ ตัวอย่างอันนี้เป็นวิธีการดูนะ เรา เราสามารถจะนะครับ บอกได้ว่ามันอยู่หมู่อะไร อ่า เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นการบ่งบอกถึงกราฟ นะครับ จากค่าพลังงาน ionization ตารางเมื่อกี้นี้เอามาเรียง นะครับ มาเรียงธาตุ นะ ในคาบเดียวกัน คาบเดียวกันเลยนะเนี่ย มีอะไรบ้าง ลิเธียม แบเรียม โบรอน คาร์บอน อยู่ธาตุเดียวกันหมด นะครับ อ่า ลองดูนี่นี่ นะ ธาตุเดียวกันหมด เดี๋ยวกูลบก่อน อ่า ธาตุเดียวกันหมดนะครับ เมื่อกี้ ลิเธียม แบเรียม โบรอน คาร์บอน เห็นไหม อยู่ในธาตุเดียวกันหมด ชั้นพลังงานเดียวกัน แต่ แต่เป็นไงครับ คาบเดียวกันแต่เกิดอะไรขึ้น เห็นพลังงานป่ะ แนวโน้มคือ ลิเธียมหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมู่สี่ไหมครับ ยิ่งไปใกล้หมู่เจ็ด ค่า ไอ อี ยิ่งสูงไหมเห็นป่ะ คาร์บอนนี่สูงกว่าเพื่อนเลย หมู่สี่สูงกว่าหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สามนะครับ นะ อันนี้คือค่าพลังงาน ionization จะสูงขึ้น ไปดูของตัวนี้ก็ได้ครับ ต่อคาร์บอนไปเลย ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะ นี่คือพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งนะ ตามลำดับที่หนึ่งของมันนะครับ อ่า ทุกตัวเลยนะครับ แนวโน้มคือสูงขึ้น ถ้าเป็นคาบเดียวกัน แต่คนละหมู่ อ่า เขาก็เลยสรุปมาให้เรานะครับ นี่เป็นภาพนี้ อ่า นะ ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นหมู่เดียวกันก่อนนะ เอาทีละส่วน ครั้งที่แล้วเราทบทวนเรื่องขนาดอะตอมก่อน ขนาดอะตอมครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปว่าไงนะ หมู่เดียวกันเป็นไงครับ ขนาดอะตอมเป็นไง ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง หมู่เดียวกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ขนาดอะตอมเป็นไงครับ ถ้าอยู่หมู่เดียวกัน จากบนลงล่างเป็นไงครับ อ้าวหายหมดเลยไม่มีใครตอบ จากข้างบนลงข้างล่างขนาดอะตอมเป็นไงเอ่ย
เล็กไปใหญ่ค่ะ
อ่าเล็กไปใหญ่หรือใหญ่ขึ้นถูกไหมครับถ้ามันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมีผลยังไงนะที่ครูจะบอกว่านะครับเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่าการที่พลังงานมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนิวเคลียสอยู่ตรงกลางนะครับนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเป็นบวกนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเป็นบวกอ่าอิเล็กตรอนเวเลนซ์คือตัวนอกสุดนะครูให้เป็นสีแดงอ่าเป็นสีอื่นแล้วกันตัวนอกสุดในที่นี้ให้เป็นสีส้มนะครับส้มนี่นะเนี่ยนะเห็นนะครับขนาดอะตอมเล็กกับขนาดอะตอมใหญ่อิเล็กตรอนตัวนอกสุดของใครอยู่ห่างจากนิวเคลียสมากสุดครับดูจากภาพก็รู้แล้วเป็นไงชั้นนอกสุดตัวไหนห่างสุดตัวที่มีขนาดใหญ่ถูกไหมขนาดใหญ่มันห่างสุดเวลามันดึงออกไปเนี่ยก็ดึงง่ายเพราะนิวเคลียสอยู่ห่างกันดึงดูดได้มีแรงกระทำได้ไม่มากแต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆอะตอมอยู่ด้านบนอิเล็กตรอนตัวนอกกับนิวเคลียสมันอยู่ชิดกันเลยครับมันดึงดูดกันแรงมากดึงออกมายากงั้นแนวโน้มของพลังงาน ionization energy เนี่ยขนาดอะตอมเล็กๆอ่ะยิ่งมีพลังงาน ionization energy สูงนะดูนะครับแนวโน้มการสรุปนะเราก็วาดไว้นะครับวาดเป็นแนวโน้มขึ้นมานะ ไอ อี ข้างบนเนี่ยตัวเล็กๆสูงข้างล่างต่ำแล้วขีด ไอ อี ไว้ขนาดอะตอมเล็กๆจะมีพลังงาน ionization energy สูงครับต่อไปถ้าเป็นคาบเดียวกันคาบเดียวกันขนาดอะตอมเป็นไงนะครั้งที่แล้วฮัลโหลฮัลโหลจากซ้ายไปขวาเป็นไงครับขนาดอะตอมจากซ้ายไปขวาเป็นไงนะอ่าเล็กลงพอมันเล็กลงเนี่ยนะครับมันเล็กลงเนี่ยนะก็มีผลต่อค่า ไอ อี อีกเช่นเดียวกันพลังงาน ionization energy เป็นอย่างนี้นะครับจากซ้ายไปขวาเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วขนาดอะตอมเล็กๆจะมีค่าพลังงานสูงอ่าทั้นฝั่งขวาจะสูงครับนะฝั่งขวาสูงกว่าฝั่งซ้ายยิ่งขนาดเล็กยิ่งมีความมีค่า ไอ อี สูงมาก ไอ อี ตัวที่หนึ่งนะดึงตัวแรกเลยเขาเปรียบเทียบตัวแรกคำถามถ้าครูไม่นับหมู่แปดหมู่แปดไม่มารวมนะครูตัดออกเอาแค่ในกรอบในกรอบนี้นะครับหมู่หนึ่งถึงหมู่หกเนี่ยพลังงาน ionization ของใครมากสุดไม่รวมหมู่แปดนะครับคำถามคือ ไอ อี หนึ่งของใครมากสุดในตารางธาตุเออ ไอ อี หนึ่งของใครมากสุดของใครมากสุดครับมากสุดหรือมีค่าสูงสุดต้องมีขนาดอะตอมเล็กหรือใหญ่เล็กหรือใหญ่ครับสูงเนี่ยขนาดอะตอมต้องเล็กๆฮะ ครูไม่ได้ยินอ่าขนาดอะตอมเล็กทุกคนตอบเหมือนกันไหมครับต้องขนาดเล็กๆนักเรียนก็ดู ขนาดเล็กๆคืออยู่ด้านบน แล้วต้องอยู่ด้านขวาด้วย ด้านบนสุดด้านขวาสุดก็คืออะไรครับ ธาตุ F ฟลูออรีนจะมี ไอ อี สูงสุด ถ้าถามว่า ionization energy ของใครต่ำสุด ดึงง่ายสุด ดึงออกมาเนี่ยใช้พลังงานต่ำเลยก็ต้องตรงข้าม ธาตุที่มีขนาดใหญ่สุดใหญ่สุดอยู่ด้านล่างใหญ่สุดอยู่ด้านซ้าย ก็คือ ซี เอส ซีเซียมใหญ่สุด โอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคำถามนะเนี่ยเนี่ยนี่แนวข้อสอบนะธาตุใดมี ไอ อี สูงสุดธาตุใดมี ไอ อี ต่ำสุดครูชอบจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ อ่าโอเค สำหรับพลังงาน ionization energy เดี๋ยวเราดูต่อเพราะเรื่องนี้จะยาวนิดนึงนะครับก็จบแค่เรื่องนี้แหละ ไอ อี หรือ ionization energy เรารู้แล้วหมู่เดียวกันมีขนาด นะพลังงานต่ำลงตามขนาดอะตอมยิ่งขนาดอะตอมใหญ่ๆก็ ไอ อี ก็ต่ำนะขนาดอะตอมใหญ่ๆ E ต่ำอันนี้อธิบายหมดแล้วนะครับตรงนี้ถูกพูดไปแล้วอ่ะทีนี้ นะแนวโน้มยังไงนี่แนวข้อสอบ ลองดูสองธาตุนี้เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอน เอาตัวแรกก่อน นะตัวแรกก่อน ตัวแรกข้างบนนี้ นะครับเดี๋ยวกูแยกออกมาก่อน จะได้ไม่งงนะฮะเราจดเอาไว้เลยนะอันนี้เป็น ส่วนสำคัญนะครับที่ชอบอชอบถูกพูดถึงบ่อยๆ แบเรียมพอเราจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้นะครับแบบ subshell ที่ครูสอนไป มี เลขอะตอมสี่ก็จะเรียงหนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง พอจัดแบบบรรจุก็จะเป็นเต็มเห็นไหมฮะเพราะว่า s orbital มีสองตัว s orbital มีสองตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็น full fill การบรรจุแบบเต็มนะเสถียรมาก นะครับ อ่าเสถียรมาก อันนี้บรรจุแบบเต็ม อ่า นะครับเราก็มาดูกันมาดูกัน ส่วนโบรอนเรามาดูโบรอนโบรอนเนี่ยเลขอะตอมห้า เวลาบรรจุแล้วก็ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หนึ่ง เวลาบรรจุก็เป็นเต็มเต็มแล้วก็มีหนึ่งตัวของ P คำถามอย่างนี้ครับไม่ใช่คำถามมันมีผลอย่างนี้ พลังงาน ไอ อี หนึ่ง ของ B อ่า บี อี แบเรียม นี่นะ บี อี แบเรียม ไอ อี หนึ่ง ก็แสดงว่าจะต้องมาดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ออกไปถูกไหม ไอ อี หนึ่ง เนี่ย นะกับ ของโบรอน โบรอนนะครับ โบรอนครูใช้สีอ่ะส้มนี้ โบรอนเนี่ย ไอ อี หนึ่ง ของโบรอนตัวนี้ อ่า ก็จะต้องมาดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ออกไปพลังงานนะ อ่าคำถามครับ พลังงาน ionization energy ไอ อี หนึ่ง ของของแบเรียมกับของ อ่าโบรอนเนี่ย ใครมี ค่าพลังงานสูงกว่ากันคิดว่าใครจะดึงอิเล็กตรอนยากกว่ากัน ระหว่าง ไอ อี หนึ่ง ของแบเรียม กับ ไอ อี หนึ่ง ของโบรอน คิดว่าธาตุไหนที่ดึงอิเล็กตรอนออกไปยากที่ว่ากว่าครับ หรือง่ายกว่าก็ได้ หรือว่าคิดว่าสองธาตุนี้ดึงมี ไอ อี พลังงานใกล้เคียงกันไหมหรือใกล้กันไหมหรือเท่ากันไหม อ่าดูนะคำถามคือระหว่างดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ออกไป กับดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ของโบรอนออกไป นะครับ ของใครที่ ใช้พลังงานต่ำหรืออิเล็กตรอนหลุดง่ายกว่ากัน ถ้าเป็นนักเรียนดูนะ อันนี้บรรจุเต็มแล้วมันอยากเสถียรถูกไหมธาตุอยากเสถียรมาก อันนี้เสถียรมากเลย นะเพราะอิเล็กตรอนมันครบ แต่ตัวนี้อิเล็กตรอนไม่ครบ มันจะเสถียรก็ต่อเมื่ออะไรครับ มันต้องมีอิเล็กตรอนนี้เป็นไง ต้องหายไป ถ้าอิเล็กตรอนนี้ไม่อยู่ซะ มันก็จะเสถียรเหมือน เหมือนแบเรียม ฉะนั้นโบรอนเนี่ย นะครับ อิเล็กตรอนตัวเนี้ยเอาออกไปเนี่ยได้ง่ายเลย นะ ยินดีจะให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นแบเรียมเอาหวงมาก เพราะอะไร เพราะมันเสถียรแล้วครับ มันจะหวง นะหวงมาก ไม่อยากเสียอิเล็กตรอนตัวนี้ไป เพราะมันเป็น full fill นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกันนะ ไอ อี ของแบเรียมกับของโบรอน ถ้าเทียบตามหลัก ถ้าเทียบตามหลักปกติ ถ้าเราไปดูจากที่ครูสอนเมื่อกี้ แนวโน้มเป็นไงครับ แนวโน้มทางด้านฝั่งขวาจะต้องสูงกว่าฝั่งซ้ายตามขนาดอะตอมถูกไหม งั้นแบเรียมกับโบรอนเนี่ย โบรอนเนี่ยควรจะต้องสูง เพราะดูจากขนาดอะตอมมันใหญ่ไปเล็ก แต่กรณีถูกยกเว้นนะครับ สองตัวนี้แบเรียมกับโบรอน ปรากฏว่าความจริงมันจะต้องสูงขึ้นไปทางโบรอนต้องสูงกว่าแบเรียม แต่ณเวลาณตรงเนี้ย เหตุผลเมื่อกี้นี้ half fill full fill ทำให้ ไอ อี ของแบเรียมจะสูงกว่าโบรอนครับ เป็นข้อยกเว้นหนึ่งที่ นะข้อยกเว้นหนึ่งที่เกิดสาเหตุจากการบรรจุแบบเต็ม นะแต่โบรอนมันอยากจะเสียอยู่แล้ว อันนี้กรณีที่หนึ่งนะข้อสอบจะชอบถูกพูดบ่อยมากนะครับ ว่าทำไมแบเรียมมี ไอ อี หนึ่ง สูงกว่าโบรอนอย่างเงี้ยครับ ทั้งๆที่แนวโน้มมัน อะตอมของโบรอนมันเล็กกว่า มันน่าจะต้องสูงกว่า เหตุผลข้อที่หนึ่งนะ เราเรียก full fill ไปดูเหตุผลข้อที่สองครับ ไนโตรเจนกับออกซิเจน สองธาตุนี้นะสองธาตุนี้ แคปไป สองธาตุนี้เป็น ธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกันอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ คาบเดียวกันคืออะไรไปดูออกซิเจนกับไนโตรเจนก่อน นี่ คาบเดียวกัน ตามหลักที่ครูสอนมาขนาดอะตอมของไนโตรเจน จะต้องใหญ่กว่าของออกซิเจน โอเคไหม ซึ่งความเป็นจริง ไอ อี เนี่ยออกซิเจนจะต้องสูง อันนี้ต้องต่ำ เพราะขนาดอะตอมมันซ้ายไปขวา แต่อันนี้เป็นข้อยกเว้นอีกแล้วไนโตรเจนออกซิเจน ไนโตรเจนไม่ต่ำกว่าออกซิเจนครับ ไม่ใช่มี ไอ อี ต่ำกว่าเพราะอะไรมาดู ไนโตรเจนเลขอะตอมมันเจ็ด พอบรรจุเสร็จก็เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม ตัวสามสุดท้ายก็เป็นเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยว แบบนี้เราเรียกบรรจุแบบครึ่งหรือ half fill เขาเรียกบรรจุแบบ half fill คือบรรจุแบบครึ่ง อะตอมจะเสถียรมาก เสถียรรองจาก full fill นะ นะการการเสถียรมีสองอย่างคือบรรจุเต็มเสถียรมาก บรรจุครึ่งก็คืออ่าเป็น half half fill เสถียรรองลงมานะครับ แต่มาดูออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยเลขอะตอมมันแปด แต่เลขตอนแล้ว หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สี่ นะพอมันใส่บรรจุปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเป็นไง นี่ แม่เกือบจะเสถียรอยู่แล้ว แต่อิเล็กตรอนมันเกินมาตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้นะตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวสีเหลืองเนี่ย ถ้ามีการนะดึงออกไปให้ได้ ดึงออกไป ไอ อี หนึ่ง เนี่ยนะครับ กับตัวนี้ถูกดึงออกไป ไอ อี หนึ่ง โห มันห่วงมากเห็นไหมเสถียรอยู่แล้วอะถ้าเสียตัวนี้ไปมันก็ไม่เสถียรแล้วดิ มีความห่วงอิเล็กตรอนตัวนี้มาก แต่ออกซิเจนเอาไปเหอะนะเพราะฉันอยากเสถียรมากถ้าหายไปตัวหนึ่งเนี่ย ฉันก็จะเสถียรเหมือนไนโตรเจนเลยนะ ฉะนั้น ไอ อี ของไนโตรเจนออกซิเจนจึงไม่เป็นไปตามแนวโน้มของเหมือนธาตุอื่นๆ มันจึงกลายเป็นว่า ไอ อี หนึ่ง ของไนโตรเจนจะสูงกว่าพลังงาน ionization หรือ ไอ อี หนึ่ง ของออกซิเจน โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ข้อยกเว้นนะว่ามีความแตกต่างกัน อ่าจดไว้นะ มีคำถามไหม มีคำถามไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวครูจะถามบ้างแล้วนะ อ่า นะครับ อันนี้เป็นการบรรจุนะ ionization โอเคอ่ะอีกนิดนึงจะจบแล้วนะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อ่ะน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาต่อเรื่องสัมพันธภาพอิเล็กตรอนนะครับ อี เอ เมื่อกี้ ไอ อี มานี่ อี เอ อีกแล้วนะครับ อ่า แล้วเราดูตัวนี้ก่อนละกันบรรจุนะบรรจุแบบเต็มแบบครึ่ง อ่า ฉะนั้นนะครับ อ่ะฝากตัวนี้ตัวนี้ครูให้ดูของ เอ่อ แมกนีเซียม อลูมิเนียม เอ็ม จี เอ แอล อ่า ตัวนี้แล้วกันนะครับ ไปลองบรรจุเปรียบเทียบค่า ไอ อี ของสองตัวนี้นะอ่าแค่สองตัวนี้นะ เอ็ม จี สิบสอง เนี่ยนะครับ กับ เอ แอล สิบสาม ลองไปดูซิว่า ไอ อี หนึ่ง นะครับอของแมกนีเซียมนะกับ ไอ อี หนึ่ง ของ เอ แอล อลูมิเนียม ใครมีค่าสูงกว่ากัน นักเรียนก็ทำเหมือนของครูที่ครูให้ดูเมื่อกี้นี้ ลองบรรจุแบบนี้ดูนะครับ แล้วดูว่ามีแบบครึ่งแบบเต็มไหมนะ เพราะแนวโน้มตามหลักแล้วเนี่ย ขนาดอะตอมของขนาดอะตอมนะของแมกนีเซียมมันจะต้องนะครับ มันจะต้องใหญ่กว่านะขนาดอะตอมต้องใหญ่กว่า ใหญ่กว่าของอลูมิเนียม นะครับงั้นถ้าขนาดอะตอมมันใหญ่กว่า มันจะต้องมี ไอ อี ต่ำกว่าอยู่แล้ว แต่มาดูกรณีที่ที่ว่าจริงไหม เป็นไปตามแนวโน้มว่ามันจะต่ำกว่าจริงไหมนะครับ อันนี้เป็นการบ้าน ฝากไว้หนึ่งข้อ ลองไปจัดเรียงแบบที่ครูสอนเมื่อกี้นี้ดูนะครับ ครูแคปมาให้แล้ว โอเคครับ มีใครมีคำถามไหม ใครไม่เข้าใจเปล่า ว่าให้ทำอะไร ให้จัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วลองเทียบดูว่าเสถียรไหม มันเป็น half fill full fill หรือเปล่า แบบเนี้ย แบบเหมือนคู่เนี้ยไนโตรเจนออกซิเจนเนี่ย นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคไหม มีคำถามไหมครับ ปริญญา ฮัลโหล ปริญญาอยู่ไหม โตจริน โอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่า โอเคนะ เดี๋ยวคนอื่นล่ะ ขายสุภกร ทันไหม
ทันครับ
โอเคครับ เยี่ยมมากนะ วันนี้มาหลายคนนะ ปณิดาก็มาแล้ว อ่ะ งั้นคุณหยุดแชร์ก่อนนะครับ วันนี้วันนี้แค่นี้ให้รู้จักค่า พลังงาน ionization energy หรือ ไอ อี นะ สิบเก้านาที